สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำเสื้อป้ายนะคะ มีระบายคอแล้วก็ ระบายตรงเอวนะคะ ก็คือต่อตรงเอวเนาะ เราก็จะมาเริ่มทำกันนะคะ วัดจากหัวกระดาษลงมา 10 เซนค่ะ ค่ะวัดลงมา 10 เซนเราก็จะได้เส้นคอเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็วัดจาก ริมกระดาษ เข้ามาอีก 8 เซนนะคะ เพื่อที่เราจะทำตัวป้ายเนาะ ค่ะเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นกลางหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่ม ค่ะนี่ความยาวหน้าอยู่ที่ 36 นะคะ 36 เซนเราแบ่งครึ่งก็ได้ 18 เซนนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งก็จะได้ช่องละ 9 เซนนะคะ ตีเส้นทั้งสองฝั่งเนาะ ค่ะเส้นที่ 1แล้วก็สะโพกนะคะลงมา 20 เซนแบ่งครึ่งก็ 10 10 นะคะ ถ้าเกิดใครที่ตัวเล็กกว่านี้ก็สามารถ 9 เซนก็ได้ค่ะสะโพกนะคะ จากนั้นเรามาทำคอกันนะคะ คอก็คือ 6.5 เนาะ ก็คือวัดรอบคอเราแล้วเราเอามาหาร 3 ค่ะ ได้เท่าไหร่ก็บวกอีก 0.5 นะคะ ขึ้นไป ก็คือ 7 เซนเนาะ 7 เซนแบ่งครึ่ง 3.5 3.5 นะคะ
แม่ เอาที่อยากใส่พันเพิด
ส่วนตะเข็บไหล่นะคะ อันนี้อยู่ที่ 13 เซนค่ะ ของแต่ละคนอยู่ที่เท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาติ๊กเส้น ตรงบ่าหน้านะคะ บ่าหน้าอยู่ที่ 30 เนาะ 30 หาร 2 ค่ะ เท่ากับ 15 เซนนะคะ อกก็คือให้นี่ อกก็คือให้บวก 6 นะคะ แล้วก็หาร 4 ค่ะ เอวก็บวก 4 นะคะ แล้วก็หาร 4 ค่ะ สะโพก บนสะโพกล่างก็บวก 4 หมดนะคะ ก็คือเป็นเสื้อที่ไม่ได้เข้ารูปมากเนาะ ถ้าเข้ารูปมากก็ต้อง ซับซ้อนกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่เราก็มาตีเส้นข้างตรงๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีนึงค่ะ นี่ก็คือเป็น ที่เราจะหาเส้น เขาเรียกว่าอะไรลืมละ เกตเอวนะคะแล้วก็เอา อกห่างเนาะอกห่างหาร2อันนี้อกห่างอยู่ที่17นะคะหาร2ก็ได้ 8.5 เนาะ เนี่ยค่ะก็คือ อกห่างก็คือระหว่างหัวนมสองข้างนะคะ ข้างบน 8.5 ข้างล่างก็เป็น 9.5 นะคะต้องขยับออกมาด้านข้างหน่อยหนึ่ง ส่วนที่เราจะปิดคอนะคะก็คือวัดจากอกสูงลงมาเนาะอกสูงของแต่ละคนนะคะนี่อกสูงที่26เอ้ย21นะคะขอโทษทีค่ะ21ก็คือวัดลงมาแต่ถ้าเกิดคนที่อกมาตรฐานนะมันก็จะอยู่เส้นข้างบนนะคะแต่นี้เรา อกไม่มาตรฐานเราก็ลงมาอีก1เซนนะคะก็คือ ความยาวของอกสูงนะคะสิ้นสุดอยู่ตรงไหนก็คือเราก็ หัวนมเราก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ก็วัดลงมา จากสะโพกบนนะคะ4เซนค่ะ แล้วก็ขีด เชื่อมหากันนะคะ ส่วนวงแขนเราก็โค้งไว้ก่อนนะคะอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะโค้งๆไว้ก่อนนะให้มันเป็นรูปเป็นร่างไว้ก่อนค่ะ นี่เราก็ย้าย ผลลัพธ์ที่เราหารออกมานะคะ ก็คือข้างหลังก็สมมุติว่าข้างหน้าได้ 20.5 เนาะข้างหลังก็คือลบ1เซนก็จะเหลือ 23.5 ค่ะ ข้างหลังจะเล็กกว่าข้างหน้านะคะ เอวก็เหมือนกันค่ะลบ1เซนเหมือนกันค่ะ20ลบ1ก็เหลือ 19.5 นะคะ ชิ้นหลังจะลบ1หมดเลยนะคะข้างหน้าก็คือ เท่าที่เราหั่นออกมาแล้วได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเกล็ดเอวนะคะ เกล็ดเอวก็คือ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ขยับมาด้านข้างเนาะ ก็คือเกล็ดเอวก็3 เซนนะคะ ลงมา <coughs> 4เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขึ้นไป4นะคะ
ตรงบีมันก็เดินมันเนี่ย
นี่เราจะมาหาคอหลังนะคะ คอหลังก็คือเราต้องวัด จากเส้นเอวขึ้นไปค่ะ ก็คือความยาว หลังของแต่ละคนนะคะ นี่ความยาวหลังอยู่ที่41นะคะ41 เซนค่ะ ก็วัดขึ้นไป วัดจากเส้นเอวขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็วัดจากริมกระดาษเข้ามาอีก7 เซนนะคะ ที่จะทำ อันนี้ค่ะ ก็คือจะขีดขึ้นไปก็คือเอา7 เซนเนี่ยมาหาร3นะคะ หรือว่าใครที่ได้ค่ามากกว่านี้ก็หาร3เหมือนกันค่ะ บ่าหลังก็เหมือนกันนะคะ บ่าหลังก็หาร2ค่ะ ตัดกระดาษออกจากกันก่อนนะคะ จะได้ทำง่ายๆเนาะ ทำทีละชิ้น ค่ะ เส้นคอนะคะ เราก็จะเอาเข้า 1.5 เซนนะคะ อันนี้คือคอกว้างมากไม่ได้ เพราะมันเป็นเสื้อป้ายเนาะ ไม่งั้นมันจะ เดี๋ยวกลับมาทำ <laughs> ลืมปิดคอนะคะ ปิดคอก่อนนะคะ ปิดคอ 1.5 เซนนะคะ คือเนื่องจากมันเป็นเสื้อป้ายเนาะที่เราต้องปิดเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดใครที่ คิดว่ามันกลัวมันอ้า เราก็ปิดได้มากกว่านี้นะคะ ก็คือทำเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาปิดตรง เส้นอกอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครบอกไม่เป็นไรโป๊ก็ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ใช้ได้เนาะ นี่คือเส้นนี้เส้นคอเราก็ปิดตายเลยนะคะ ปิดแบบเราไม่เปิดอีกแล้ว
ข้างฟ้าไม่เที่ยวคิด คิดอะไรเนี่ยคิด ข้ามมาแล้ว ลูกค้าของมึงสิบื้อหรอ กินข้าวก็ลูกพี่ชิวอะ
ค่ะ ป้ายคือ เราวัดออกมา7 เซนนะคะ จากกลางหน้านะคะ7 เซนเนาะ
โอเค อันโนปี อันโนนี่อันนี้นี่ อันโนนี่อันนี้ อันนี้
ตรงหัวไหล่เราก็เอาเข้ามา
อันซอรี่
1.5 นะคะ
อันนี้ที่
เพื่อที่ ไหล่มันจะได้ไม่ ให้มันเล็กลงหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวัด
บอกให้อุ้ม
บ่าหน้าใหม่นะคะ เพราะว่าเราเก็บคอไปเนาะ วัดออกมาใหม่ค่ะ ให้มันได้15 เซนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาโค้งรักแร้ใหม่ค่ะ ก็คือเอาลงมา ให้มัน เก็บวงแขนนะคะ อันนี้เก็บอยู่ที่ประมาณ6 เซนนะคะ ถ้าใครที่อกเล็กกว่านี้ก็เก็บ4 เซนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอกใหญ่ต้องเก็บเยอะหน่อยไม่งั้นผ้ามันจะเหลือหรือว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อที่ไม่มีแขนก็ต้องเก็บมากกว่านี้นะคะ นี่ก็ปิดตายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดตรง เกตเอวแทนนะคะ <coughs> เดี๋ยวมาวัดวงแขนใหม่เนาะ ก็คือวัดลงมาก็คืออยู่ที่เส้นอกจริงนะคะ คือวงแขนไม่ควรเกินกว่านี้เนาะ เพราะว่าเกินกว่านี้แล้วมันจะใส่แล้วมันรั้งหรืออะไรยังไงประมาณนี้แหละ มาตัดตรงเอวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งว่าได้ไหม ก็คือ20นะคะ 20.5 เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแทรกกระดาษตรง เรามาทำชิ้นหลังต่อนะคะ ก็คือเอาเข้า 1.5 เหมือนเดิมนะคะ ช่วงหัวแขนนะคะ คอก็ 1.5 ค่ะ เสื้อป้ายหรือว่าเสื้อแบบที่คอลึกนะคะ ไม่ควรทำคอแบบ ให้มันกว้างนะคะ ถ้ามันกว้างแล้วมันจะหลุดค่ะ ข้างหลังก็เช็คใหม่นะคะ ก็คือให้ได้ 19.5 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำส่วนที่เป็นระบายนะคะ ระบายตรงเอวนะคะ คืออันเนี้ยเรา อ้าว เทปหมดแล้วยุ่งเลยทีนี้ คืออันเนี้ยเราสามารถแยก ได้ตามใจนะคะ ว่าจะให้มันบานขนาดไหน แต่ถ้า ให้มันบานมากเกินไปก็จะเย็บยากนะคะ ก็เอามันพอดีพอดีเนาะ ยุ่งเลยนะคะ <laughs> เทปหมดแล้วก็โอ้ ดึกแล้วไปซื้อไหนไม่ได้แล้วค่ะวันนี้ นี่ค่ะ บานประมาณแค่นี้พอเนาะ ถ้าบานมากๆแล้วมันก็ เย็บยากอะ เขียนไว้ด้วยนะคะ ตรงไหนกลางหน้ากลางหลังเดี๋ยวเราลืมนะคะ เวลาเราแบบ เพราะว่ากลางถ้าเป็นกลางหลังเราก็จะสันทบเนาะ สันทบผ้านะคะ ต้องเขียนไว้ค่ะ ไม่อย่างนั้นเราจะลืมว่าอันไหนมันอยู่ตรงไหน มาติวาดเส้นใหม่นะคะ ค่ะชิ้นหลังก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำชิ้นหน้าต่อเนาะ ชิ้นหน้านี่คือ <coughs> เราจะเย็บเกล็ดก็ได้นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้เย็บ อันนี้จะรูดเอาค่ะ ใช้รูดเอานะคะ ระบายก็ต้องทำเท่ากับชิ้นเสื้อนะคะ ตัวเสื้อนะคะ นี่ความยาวจะเอาอยู่ที่ประมาณสะโพกบนนะคะ ใครที่อยากได้ยาวกว่านี้ก็ขยับลงมาได้ค่ะ ถึง15เซนหรือว่าจะเอาถึง สะโพกล่างก็ได้นะคะ ระบายยาวๆเลย ตัวชิ้นหน้านี่เวลาตัดผ้าไม่ได้สันทบนะคะ ตัดเป็นชิ้นไข่ชิ้นมันนะคะ แบ่งก็คือกะด้วยสายตาเนาะ เขียนไว้ก่อนกันลืมค่ะ ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ เราก็แยกเท่าที่เราแบบ ให้มันเย็บง่ายๆนะคะ ไม่ได้แยกออกมากนะ แต่สามารถแยกออกมากกว่านี้ได้ ค่ะ ตัวชิ้นหน้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวระบายตรงคอนะคะ ก็คือวัด ตรงคอนี่ เอาสักประมาณ7เซนนะคะ ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็ได้นะ7เซนยาวลงมาเลยนะคะ แล้วก็เราก็ใช้บรรทัดนกแก้วนะคะ ตีเส้นให้มันโค้งๆหน่อยเนาะ แล้วเราก็มากดรอยไอตัว ระบายออกมานะคะ เพื่อที่เราจะไปแยก ให้มันบานๆนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราจะมาตัดตามรอยนะคะ นี่เราก็แบ่งช่อง กะเอาด้วยสายตานะคะ ใครอยาก วัดก็ได้ค่ะ ตีเส้นกันนะคะ อันนี้ก็ ความบานก็เนี่ยค่ะ ก็คือแยกเท่าที่กระดาษมันแยกได้นะคะ แยกแบบพอดีพอดีเนาะ เราจะมาวาดเส้นใหม่นะคะ ตัดตามเส้นที่เราวาดเนาะ เราก็ลองเอามาทาบดูนะคะ ว่า ตัวเสื้อกับตัวระบายมันเท่ากันไหม ค่ะก็เสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำช่วงแขนกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ